สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชม โดยในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องที่เป็นโครงการที่ประชาชนสนใจอยู่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือโครงการบ้านเพื่อคนไทยนั่นเองนะคะโดยเมื่อวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ค่ะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานพิธีค่ะเปิดชมห้องตัวอย่างนะคะแล้วก็จองสิทธิ์โครงการบ้านเพื่อคนไทยตามนโยบายรัฐบาลที่มีแนวคิดที่ว่าการมีบ้านเป็นของตนเองเนี่ยจะช่วยให้ประชาชนสามารถพัฒนาตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงนะคะอีกทั้งยังส่งเสริมเศรษฐกิจโดยรวมรัฐบาลจึงเลือกใช้พื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะที่ตั้งอยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟนะคะซึ่งก็จะสะดวกต่อการเดินทางแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายในอนาคตนะคะซึ่งก็มีเงื่อนไขการร่วมโครงการก็คือผู้สมัครจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีบ้านหลังแรกนะคะแล้วก็ยังไม่เคยขอสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านค่ะเพื่อป้องกันการเก็งกำไรในอนาคตนะคะโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะแล้วก็นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะนายพิชัยชุนหวชิระค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะนายชูศักดิ์ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสรวงศ์เทียนทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายพิชัยนิริพพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนางมณพรเจริญศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายชัยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะนายกก็ได้มีการกล่าวเปิดงานพิธีเปิดชมห้องตัวอย่างนะคะแล้วก็จองสิทธิ์โครงการบ้านเพื่อคนไทยว่าคนไทยกว่า 5.87 ล้านครอบครัวหรือคิดเป็น 27% เนี่ยไม่มีบ้านเป็นของตนเองนะคะรัฐบาลจึงได้เน้นย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุนพี่น้องประชาชนค่ะผ่านการดำเนินงานนโยบายที่จะดูแลประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงขึ้นซึ่งโครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยจะช่วยสนับสนุนผู้ที่เริ่มทำงานหรือที่เรียกว่า first jobber นะคะหรือคนที่อยู่ในวัยทำงานที่กำลังพยายามที่จะเก็บเงินซื้อบ้านค่ะ มีบ้านเป็นของตนเองนะคะบนทำเลใกล้รถไฟฟ้าเพื่อที่จะประหยัดเวลาในการเดินทางไปทำงานนะคะทำให้มีแรงกายแรงใจในการทำงานเพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศและเพื่อให้พี่น้องคนไทยทุกคนมีกินมีใช้มีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรีนะ นายกยังกล่าวอีกนะคะว่าบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยมีเป้าหมายนะเพื่อที่จะยกระดับชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะเพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มีที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยนะเป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะมอบให้ประชาชนนะโดยหลังจากนี้จะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับประชาชนที่สนใจค่ะโครงการบ้านเพื่อคนไทยผ่านทางช่องทางต่างๆของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องขอให้ประชาชนเนี่ยติดตามทางโซเชียลมีเดียนะคะของรัฐบาลเอาไว้เพื่อที่ประชาชนเนี่ยจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญนะนอกจากนั้นประชาชนยังสามารถที่จะเดินทางนะคะมารับชมบ้านตัวอย่างนะคะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะโดยนายกก็ได้มีการขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะที่ช่วยกันดำเนินโครงการบ้านเพื่อคนไทยในระยะนำร่องค่ะทุกหน่วยงานก็จะมีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะในการที่จะผลักดันนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลเพื่อสนับสนุนประชาชนแต่ก็ยังต้องร่วมมือร่วมใจผลักดันนโยบายของรัฐบาลในมิติอื่นๆนะเพื่อที่จะให้ประเทศชาติและก็เพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปนะจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ทำพิธีเปิดชมห้องตัวอย่างจองสิทธิ์โครงการบ้านเพื่อคนไทยก่อนที่จะไปรับชมห้องตัวอย่างและก็โมเดลบ้านนะคะณบริเวณโถงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะสำหรับโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะจะช่วยเพิ่มการใช้ประโยชน์ค่ะจากที่ดินนะคะของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะที่เคยรกร้างว่างเปล่าหรือว่าถูกใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็สร้างชุมชนที่มีคุณภาพค่ะโดยการวางแผนที่อยู่อาศัยถึง 100,000 ยูนิตในรูปแบบของคอนโดมิเนียมนะคะแล้วก็บ้านเดี่ยวจะช่วยกระตุ้น GDP ของประเทศรวมถึงสร้างโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่เอื้อมถึงได้ค่ะแล้วก็หลังชมห้องตัวอย่างแล้วนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าได้ชมห้องตัวอย่างรวมถึงห้องน้ำรู้สึกว่ามีความสะดวกสบายนะขนาดพื้นที่ของโครงการเนี่ยก็ถือว่ามีความเหมาะสมนะคะกับครอบครัวที่มีลูก 1-2 คนอายุไม่เกิน 10 ขวบนะคะซึ่งรัฐบาลก็มุ่งให้ประชาชนทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะหากประชาชนสนใจเพิ่มเติมรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะพิจารณาแนวทางต่างๆนะคะสำหรับการที่จะขยายโครงการในระยะต่อไปนะคะส่วนประเด็นที่ว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมจะส่งผลดีหรือเสียในตลาดอสังหาริมทรัพย์หรือไม่นั้นรัฐ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้แย่งนะคะส่วนแบ่งทางการตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างแน่นอน แล้วก็โครงการดังกล่าวเนี่ยนะคะจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย ได้มีสิทธิ์ที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
If we talk about Thailand's top destination for tourists all around the world, we believe that whoever comes will be fascinated by the charm of the culture and the diversity reflected in the unique festivals of each area. Our objective is to push Thailand to be one of the top 10 countries with the best festivals in the world. Explore the new shade of Thailand for yourself. Let's go! It's not just the festivals that reflect Thai culture, but nowadays there is also a combination of contemporary technology suitable for tourists from all ages. Wichit Chao Phraya is another big event that aims to become one of the greatest creative tourism phenomena of Thailand, which is a festival that I'll be showing you tonight. The main highlight is the most spectacular fireworks. That is so beautiful. Look at that. Oh, wow. Whoa! Amazing! Songkran is a popular Thai water festival that anyone can participate anywhere in Thailand, with everyone from all around the world coming to Thailand to splash water at each other. This allows the Thai people to resist the Thai hot weather, and in addition, the popular festival has garnered global recognition that the UNESCO registered Songkran to be an intangible cultural heritage of humanity. Different areas in Thailand demonstrates different cultural participation from the wisdom of the local people, combining it with the stories of Lanna culture. In the northeastern region, generation after generation of beliefs and faith that has been passed down. The southern region as a way to bond with other people, arising it from its art and culture. Thailand also has many festivals waiting for tourists from all around the world to experience. In these 365 days, with well over 200 events in Bangkok and 3,000 events nationwide distributed throughout all regions of Thailand. See you in Thailand. Explore the newest shade of Thailand for yourself. Welcome to Thailand.
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันที่โครงการดีๆนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสร้างสรรค์สำหรับน้องๆนะคะแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 ค่ะคุณผู้ชมที่ว่าการอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ค่ะได้ร่วมกับเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกนะคะแล้วก็เครือข่าย Happy Pay นะคะที่หนองบัวลำพูก็จัดงานมหกรรมเล่นอิสระสร้างสุข Happy Pay หนองบัวลำพูนะคะภายใต้แนวคิดที่ว่ามาเล่นน้ำกันค่ะชวนเด็กเยาวชนครอบครัวแล้วก็ชุมชนออกมาเล่นอิสระเข้าถึงพื้นที่แห่งความสุขนะคะลดเวลาใช้หน้าจอสร้างทักษะชีวิตและก็เพิ่มความผูกพันในครอบครัวด้วยนะคะนางสาวณัฐยาบุญภักดีค่ะผู้อำนวยการสำนักอาวุโสสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสสส.ก็กล่าวว่าที่ผ่านมาสสส.เนี่ยร่วมกับจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะนำโครงการเล่นอิสระลงพื้นที่นำร่องต้นแบบ 20 แห่งค่ะใช้ในการเยียวยาเด็กและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบความรุนแรงจากเหตุการณ์ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งนะคะจากรายงานการประเมินความสุขเด็กปฐมวัยแล้วก็ประถมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 1,217 คนในปี 2567 โดยสสส.และเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกนะคะก็พบว่าเด็กปฐมวัยมีความสุขเพิ่มขึ้น 56.60% ค่ะเด็กประถมศึกษามีความสุขเพิ่มขึ้น 56.62% นะคะเกิดทักษะการจัดการอารมณ์ลดเวลาการใช้หน้าจอมือถือนะรวมถึงเกิดเครื่องมือและนวัตกรรมกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะช่วยให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการสมวัยมีผู้อำนวยการเล่นหรือว่า Play Worker เกิดขึ้นในชุมชน 120 คนด้วยกันนะคะโดยสสส.ก็สานพลังภาคีค่ะจัดงานมหกรรมเล่นอิสระนะคะสร้างสุข Happy Play หนองบัวลำพูต่อเนื่องเป็นปีที่2นะคะปีนี้ก็มากับแนวคิดที่ว่ามาเล่นน้ำกันเปิดพื้นที่เล่นอิสระให้กับเด็กเยาวชนครอบครัวและก็ประชาชนเข้าถึงพื้นที่แห่งความสุขนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้เครือข่าย Play Worker คุณครูอาสาสมัครชุมชนและผู้ปกครองเนี่ยแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานนะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในด้านของการส่งเสริมการเล่นอิสระในพื้นที่นะคะทั้งนี้ก็เตรียมที่จะขยายผลเพิ่มพื้นที่ต้นแบบเป็น 50 พื้นที่ค่ะครอบคลุมทั้ง 6 อำเภอจังหวัดหนองบัวลำพูภายในปี 2568 นะคะโดยสำหรับผู้ที่สนใจโมเดลเล่นอิสระเนี่ยก็สามารถที่จะศึกษาได้ที่ www.letsplaymore.org นะคะด้านนางสาวประสบสุขโบราณมูลค่ะผู้ประสานงานเครือข่ายเล่นเปลี่ยนโลกและมูลนิธิส่งเสริมสื่อเด็กและเยาวชนก็กล่าวว่าจากการติดตามสถานการณ์ด้านเด็กแล้วก็เยาวชนที่ผ่านมาค่ะพบว่าโอกาสในการเล่นอิสระของเด็กในตอนนี้เนี่ยลดลงคุณผู้ชมสาเหตุจากการติดหน้าจอมือถือนะคะจากผลการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทยปี 2565 นะคะโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ และองค์การยูนิเซฟประเทศไทยพบเด็กอายุ 0.1 ปี ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นจาก 23% ในปี 2562 นะคะเป็น 27% ในปี 2565 นะคะแล้วก็เด็กอายุ 2-4 ปี ใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นจาก 70.2% ในปี 2562 นะคะเป็น 80.4% ในปี 2565 และที่น่าสนใจก็ยังพบอีกว่ามีผู้ปกครองค่ะ ปล่อยให้เด็กอายุ 0.1 ปีค่ะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากกว่า 1 ชั่วโมงต่อวัน สูงถึง 43.9% ค่ะ สอดคล้องกับรายงานสรุปผลการใช้ ICT ของเด็กและเยาวชนในปี 2566 นะคะโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยก็พบว่าเด็กและเยาวชนใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นค่ะคุณผู้ชมจาก 86.3% ในปี 2562 เป็น 98.2% ในปี 2566 นะคะ โดยงานมหกรรมเล่นอิสระสร้างสุข Happy Play หนองบัวลำพูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจัดขึ้นเพื่อที่จะสร้างความสุขค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเด็ก ครอบครัวแล้วก็ชุมชนนะคะลดเวลาการใช้หน้าจอเพิ่มคุณภาพของการเรียนรู้ในด้านของวิชาการนะคะมีกิจกรรม 3 โซนด้วยกันนะคะได้แก่ 1 โซนลานเล่นอิสระค่ะคุณผู้ชมอะไรก็เล่นได้นะคะชวนเด็กมาเล่นกับสิ่งรอบตัวนะคะ Loose Part เล่นกับธรรมชาติของเล่นวานๆแล้วก็ของเล่นพื้นถิ่นนะคะวิถีวัฒนธรรมผ่าน 50 เครื่องเล่นที่จัดทำโดยผู้ใหญ่ในชุมชนนั่นเองนะคะโดยมี Play Worker คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ2ก็คือโซนเวิร์กช็อปค่ะก็จะได้สนุกกับการเล่นสร้างสรรค์ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ฝึกของการเป็น Play Worker ค่ะทำของเล่นนะคะแล้วก็พาลูกเล่นค่ะ3 โซนเวทีสื่อสร้างสรรค์นะคะก็จะพบกับการแสดงวัฒนธรรมจากเด็กและเยาวชนนะคะแล้วก็มีการเสวนาสื่อสารคุณค่าของการเล่นค่ะเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจและก็ประโยชน์ของการเล่นอิสระในสังคมไทยด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะนายกำธรวิเชษฐพงศ์ค่ะปลัดจังหวัดหนองบัวลำพูก็กล่าวว่าการเล่นอิสระเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นความต้องการแล้วก็เป็นความสุขของเด็กนะคะซึ่งความสุขก็คือพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ที่ดีในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะคะส่งผลให้เกิดพัฒนาการตามวัยแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีค่ะงานมหกรรมเล่นอิสระสร้างสุข Happy Play ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยก็ร่วมกับสสส.แล้วก็ภาคีเครือข่ายที่จัดขึ้นนะถือว่าเป็นโครงการสำคัญที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนให้เปิดกว้างนะคะเข้าถึงการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะซึ่งก็เป็นพื้นที่เรียนรู้ที่เอื้อต่อการสร้างทักษะนะคะแล้วก็สร้างประสบการณ์ช่วยให้เด็กมีความสุขมีสุขภาวะที่ดีและที่สำคัญก็คือ สร้างความตระหนักรู้นะคะให้ผู้ปกครองครอบครัวและชุมชนเนี่ยได้เห็นความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ในเรื่องของการเล่นอิสระนะคะที่มีผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตเด็ก ตอบรับกับนโยบายในด้านของการพัฒนานะทรัพยากรมนุษย์ และก็ยกระดับชีวิตของประชาชนนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูอีกด้วยนะคะที่มุ่งที่จะสร้างทักษะการเรียนรู้นะคะเลี้ยงดูเด็กให้กับผู้ปกครองส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะทั้งนี้ตลอดการจัดงานเนี่ยคาดว่ามีเด็กและครอบครัวเข้าร่วมมากกว่า 2,000 คนเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
น้องๆรู้จักการโกงกันไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วการโกงในรูปแบบที่น้องเคยเห็นคือเป็นแบบไหนคะ
ของหนูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การต่อคิวค่ะ เมื่อเราต่อคิวอยู่มีเพื่อนคนอื่นมาแซงคิว เราก็รู้สึกไม่พึงพอใจค่ะ
ของหนูเป็นการลอกข้อสอบค่ะ การลอกข้อสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
แล้วก็ที่น้องๆยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ก็คือถูกหมดเลยนะคะ การโกงการทุจริตมีหลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่น การเอาเปรียบผู้อื่น การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อในคำของเรา บุคคลที่ปฏิบัติตนแบบนี้นะคะ ต่อไปโตไปจะไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อน้องๆโตไป น้องๆก็ควรจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วยนะคะ
เด็กๆ โตไปไม่โกงนะคะ
เด็กไม่เฉย โตไปไม่โกง
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะคุณผู้ชม โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะก็ได้เกิดปรากฏการณ์หนึ่งค่ะที่เรียกว่าสร้างความตื่นเต้นสำหรับแฟนๆทั่วโลกทีเดียวนะคะเมื่อน้องลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะได้ปรากฏตัวในฐานะผู้เชิญเหรียญนะคะในสนามเอมิเรตสเตเดียมนะคะสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างอาร์เซนอลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ก่อนเริ่มเกมในครั้งนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็บอกว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆนะคะที่คนดังอื่นๆที่ไม่ใช่อดีตนักฟุตบอลหรือผู้ทรงอิทธิพลในสโมสรฟุตบอลต่างๆจะเดินเข้ามาในสนามเอมิเรตส์นะคะก็ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกการถือเหรียญของเหล่าคนดังเนี่ยจะมีเพียงแค่ 3 หรือ 4 ครั้งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะถามว่าทำไมต้องเป็นน้องลิซ่านะคะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะพรีเมียร์ลีกได้เปลี่ยนผู้สนับสนุนใหม่นะคะมาเป็นกินเนสค่ะซึ่งทางกินเนสก็ต้องการที่จะหาวิธีสร้างกระแสค่ะเพื่อเปิดตัวความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะและพวกเขาก็เลือกน้องลิซ่านะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางกินเนสก็ไม่ได้มีการระบุอย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ชมว่าทำไมเขาถึงเลือกน้องลิซ่านะแต่สื่อก็ได้มีการวิเคราะห์กันค่ะคุณผู้ชมว่าด้วยความที่น้องลิซ่าเองนะคะมีผู้ติดตามบน Instagram นะคะมากกว่า 105 ล้านคน จึงทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นศิลปิน K-POP นะคะที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกนะด้วยความที่เธอเป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนดังในเกาหลีใต้ แล้วก็ได้ร่วมงานกับศิลปินทั่วทุกมุมโลกค่ะ จึงทำให้เธอเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนโลกค่ะ คล้ายๆกับพรีเมียร์ลีกที่รวมเอาพรสวรรค์ของนักเตะจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่นี่นั่นเองนะคะซึ่งเกมในวันนั้นค่ะน้องลิซ่าก็ได้เดินลงสนามนะพบกับผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์แล้วก็กัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดกาแล้วก็ซนฮึงมินนั่นเองนะคะโดยเธอได้ส่งเหรียญให้กับผู้ตัดสินเพื่อทำการโยนเหรียญนะคะทางสื่อเองก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเธอถึงไม่ได้เป็นคนโยนเหรียญเอง หรือว่าบางทีเนี่ยเธออาจจะไม่ได้ต้องการเป็นจุดสนใจมากขนาดนั้นนะคะแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามค่ะคุณผู้ชมการที่น้องลิซ่าปรากฏตัวในสนามเพียงแค่ไม่ถึง 2 นาที เป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังนะคะแล้วก็จุดประกายให้มีการพูดถึงไปทั่วโลกว่าครั้งนี้เนี่ยทำไมน้องลิซ่าถึงได้มาอยู่ในสนามเอมิเรตได้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ทางกินเนสนั้นได้รับกระแสไปแบบเต็มๆเลยนะคะในการที่ดึงน้องลิซ่ามาในงานครั้งนี้นั่นเองนะคะอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลอังกฤษที่สนามเอมิเรตเช่นกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งของคาราบาวคัพนะคะเมื่อหนูน้อยวัย 9 ขวบนะแฟนบอลนิวคาสเซิลถูกจับได้ว่าหนีโรงเรียนหลังจากถูกจับภาพในระหว่างถ่ายทอดสดนะคะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม เรื่องมีอยู่ว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลคนนี้เนี่ยก็คือน้องแซมมี่สกอตนะคะวัย 9 ขวบ เขาอยากจะเดินทางไปลอนดอนกับพ่อของเขามากๆนะคะเพื่อที่จะชมเกมสำคัญในรอบรองชนะเลิศ นัดแรกคาราบาวคัพระหว่างอาร์เซนอลพบกับนิวคาสเซิลนะคุณแม่ของแซมมี่ก็เลยหลอกกับทางโรงเรียนค่ะว่าแซมมี่ไม่สบายนะคะก็มีการยื่นใบลาป่วยเรียบร้อยค่ะ มุ่งตรงไปที่สนามเอมิเรตในลอนดอนเพื่อชมเกมดังกล่าวนะคะแต่พอหลังจากนิวคาสเซิลได้ประตูที่ 2 จากแอนโทนีกอร์ดอนค่ะมาร์คพ่อของแซมมี่ก็พบว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยได้รับข้อความจากเพื่อนๆแบบรัวๆเลยว่าเขาเห็นแซมมี่ในทีวีด้วยนะคะเพราะว่าภาพการดีใจของเขาของลูกชายเนี่ยดันไปปรากฏบนหน้าจอถ่ายทอดสดของ Sky Sports ซะอย่างนั้นนะคะไม่เพียงแค่ภาพเคลื่อนไหวเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่ทาง Sky Sports เนี่ยก็ได้แคปภาพของน้องแซมมี่ลูกชายไปเป็นภาพประกอบข่าวด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าความลับของแซมมี่ที่บอกทางโรงเรียนว่าลาป่วยเนี่ยก็เลยไม่ลับอีกต่อไปก็เรียกว่าโป๊ะแตกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งมาร์คคุณพ่อของแซมมี่ก็บอกว่าเราเนี่ยอยู่แถวหน้าของสนามเอมิเรตแล้วก็กำลังฉลองตอนที่กอร์ดอนทำประตูได้ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังออกทีวีอยู่ ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่า หลังจากภาพของแซมมี่สกอตปรากฏบนหน้าจอทางทีวีเนี่ยทางโรงเรียนก็ส่งเมลกลับมาหาว่าใบลาของแซมมี่ไม่ได้รับการอนุมัติจากทางโรงเรียนนั่นเองพร้อมทั้งมีข้อความตอบกลับมาว่าเหตุเพราะสื่อได้เผยแพร่ภาพของแซมมี่สกอตออกทางหน้าจอขณะชมเกมที่ลอนดอนโปรดติดต่อทางโรงเรียนถ้าหากว่าอยากจะพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ได้รับข้อความแบบนั้นจากทางโรงเรียนเนี่ยมาร์คคุณพ่อของแซมมี่นะคะก็ได้โพสต์เล่าเรื่องราวดังกล่าวทางโซเชียลซึ่งแฟนบอลนิวคาสเซิลเนี่ยต่างก็มาให้กำลังใจแซมมี่อย่างล้นหลามนะคะขณะที่ครูของโรงเรียนที่เป็นแฟนของนิวคาสเซิลก็เจอที่แซมมี่ที่สนามเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังหยอกล้อเล่นกันอยู่เลยนะคะพูดถึงเกมในวันนั้นสำหรับคาราบาวคัพนะคะรอบรองชนะเลิศนัดแรกนิวคาสเซิลก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้2-0นะคะซึ่งก็ยังมีอีกนัดหนึ่งที่จะกลับไปเล่นที่บ้านนิวคาสเซิลในคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคุณมาร์คพ่อของน้องแซมมี่ก็บอกว่าถ้ารอบนี้เนี่ยได้ไปดูแข่งนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องโรงเรียนแล้วแหละเพราะว่าแข่งวันอาทิตย์นะคะอย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นร้อนมากๆนะคะในที่สุดค่ะคุณผู้ชมแหล่งข่าวเขาก็บอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับประเด็นนี้แล้วนะคะแล้วก็ทางผู้ปกครองก็ไม่ได้ถูกปรับแต่อย่างใดค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ออนไลน์ทุกวันนี้มีหลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างแรกที่เจอบ่อยๆก็คือเรื่องของข่าวลวงนะครับ ข่าวลวงก็คือการที่นำเสนอข่าว เพราะมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง และเป้าหมายนั้นไม่ใช่เป้าหมายที่ดีนะครับ การนำเสนอข่าวลวงนี่คือการหลอกให้คนเชื่อว่าข่าวที่อ่านเนี่ยเป็นจริงนะครับ การอ่านข่าวลวงต้องมีการเช็คนะครับว่ามีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ศึกษาจากหลายแง่มุมนะครับ อย่างที่ 2 คือ clickbait นะครับ clickbait มักจะนำเราไปสู่เว็บอันตราย อาจจะเป็นเว็บที่เป็นลามกอนาจารนะครับหรือจะเป็นเว็บที่เกี่ยวกับการพนันด้วยซ้ำอันต่อมาก็คือเรื่องของ romance scam นะครับ romance scam เนี่ยคือการที่มีคนหน้าตาดีนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ อยู่ดีก็ทักมานะครับ คิดถึงบ้าง มีแฟนหรือยังบ้างนะครับ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยจะมีปัญหาบางอย่างนะ ต้องใช้สร้างบ้านด่วนนะครับ ต้องโอนให้คนนู้นคนนี้ด่วนพ่อคุณพ่อคุณแม่ป่วยนะครับ แล้วก็หลอกให้เราเนี่ยโอนเงินให้นะครับ รวมไปถึงการหลอกไปทำงานในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกหลายรูปแบบเลยนะครับ ยังไงก็ต้องติดตามนะครับ แล้วก็สืบข้อมูลเนี่ยจากช่องข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็จะมีรอบรู้เท่าทันได้ครับ ฉลาดคลิก คิดก่อนเชื่อ รู้เท่าทันสื่อออนไลน์กันนะครับ
ค่ะกลับมาที่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมกับป่ามหัศจรรย์ของอุทยานแห่งชาติป่าจางเจียเจี้ยนะคะที่ตั้งอยู่ที่มณฑลหูหนานในประเทศจีนนะคะจริงๆแล้วเหมือนดิฉันคลับคล้ายคลับคลานะคะคุณผู้ชมว่าดิฉันเคยเล่าถึงเทียนเหมือนซานที่มณฑลนี้ไปด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าป่าแห่งนี้ก็เป็นอีกสถานีที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สวยงามจนน่าทึ่งนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังจากเสาหินทรายที่สูงตระหง่านนะคะท่ามกลางป่าไม้เขียวขจี โดยอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะมีพื้นที่ประมาณ 11,900 เฮกตาร์ค่ะ อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยโดยองค์การยูเนสโกนะคะนับว่าเป็นผลงานชิ้นเอกแห่งธรรมชาติที่มอบประสบการณ์อันน่าทึ่งนะรวมไปถึงความหลากหลายทางระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะมีชื่อเสียงในเรื่องของหินรูปร่างแปลกตาค่ะคุณผู้ชมที่คนในท้องถิ่นเขาจะเรียกกันว่าป่าหินนะคะซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือเป็นเสาหินทรายควอตไซต์นะคะสูงตระหง่านนับพันต้นนะที่พุ่งสูงขึ้นไปในอากาศค่ะทำให้เกิดภูมิทัศน์เหนือจริงที่ชวนให้นึกถึงอาณาจักรในตำนานนะคะถ้าคุณผู้ชมนึกถึงภาพยนตร์จีนนะซีรีส์จีนหลายๆที่ก็จะมีทิวทัศน์คล้ายๆแบบนี้นะโดยส่วนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ก็คือภูเขาอวตารฮัลเลลูยาค่ะซึ่งเป็นภูเขาที่ได้สร้างแรงบันดาลใจนะคะในการสร้างภูเขาลอยฟ้าที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องอวตารของเจมส์คาเมรอนนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเต็มไปด้วยเสาหินทรายสูงตระหง่านหุบเขาเขียวขจีแล้วก็ยอดเขานะคะที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะโดยบางเสาเนี่ยก็มีความสูงกว่า 200 เมตรนะคะเสาที่สูงที่สุดซึ่งรู้จักกันก็ชื่อว่าเสาท้องฟ้าทางทิศใต้ค่ะตั้งอยู่บนความสูง 1,080 เมตรนะคะเหนือระดับน้ำทะเลค่ะสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเหล่านี้นะคะต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยป่าทึบลำธารอันเงียบสงบแล้วก็น้ำตกที่ไหลลดหลั่นนะคะสร้างบรรยากาศอันน่าพิศวงที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับศิลปินแล้วก็ผู้สร้างภาพยนตร์จำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนะคะหินรูปร่างแปลกตานะคะของอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยนะคะยังเป็นที่ตั้งของป่ากึ่งเขตร้อนที่หนาแน่นอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมลำธารที่ใสราวกับคริสตัลนะแล้วก็มีทะเลสาบอันเงียบสงบนะคะซึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยของพืชแล้วก็สัตว์นานาพันธุ์เลยทีเดียวนะคะโดยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะสำรวจเส้นทางเดินป่านะคะคุณผู้ชมได้มากมายในอุทยานแห่งชาตินี้นะคะแล้วก็ยังมีโอกาสพบกับสัตว์ป่าหายากนะคะมากมายอย่างเช่นลิงแสมนะคะคุณผู้ชมชะมดนะคะแล้วก็ซาลาแมนเดอร์ยักษ์จีนนะคะไก่ฟ้ารีฟไก่ฟ้าสีทองนะคะเป็ดแมนดารินรวมไปถึงนกนานาพันธุ์อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมที่อุทยานแห่งชาติยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะอย่างเช่นลิฟต์ไปหลงค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็จะเป็นลิฟต์ที่กลางแจ้งที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะจะมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบได้อย่างน่าอัศจรรย์และเขตทัศนียภาพของเทียนเหมินซานหรือว่าซุ้มประตูสวรรค์นะคะก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กันเลยนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็อยากไปเทียนเหมินซานนี่แหละนะคะและอีกทั้งยังมีชื่อเสียงในเรื่องของทางเดินลอยฟ้ากระจกที่แสนหวาดเสียวอีกด้วยนะคะใครๆก็ชอบความหวาดเสียวก็จะไปเดินที่สะพานนี้อีกนะคะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมที่อุทยานแห่งชาตินี้ก็ยังมีกระเช้า ลอยฟ้าด้วยนะคะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเดินป่านะคะคุณผู้ชมปีนผานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยนะคะก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของชนกลุ่มน้อยทู่เจียอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าใครมาที่นี่เนี่ยครบเลยทีเดียวนะคะอุทยานแห่งชาติป่าจางเจียเจี้ยเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะถึงพลังแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์นะคะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะคะด้วยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลเหนือกาลเวลาเลยทีเดียวละค่ะต้องบอกว่าอุทยานแห่งชาติที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมดังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอาจจะดังจากภาพยนตร์เรื่องอวตารด้วยนะคะแล้วก็ดังจากความยิ่งใหญ่และความน่าอัศจรรย์ใจของพวกเขาด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ